ลิซ่าBLACKPINK ออกงานล่าสุดไม่ทำให้ผิดหวังสวยแบบฉ่ำเว้าหลังลึกเวอร์ สร้างความฮือฮาไปทั่วทุกมุมโลกอีกครั้งสำหรับลิซ่าBLACKPINK ล่าสุดวันนี้ 28 มิถุนายน 2023 ลิซ่าได้ปรากฏตัวที่งาน Bvlgari Exhibition ที่เกาหลี ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Bvlgari ลิซ่าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยเลือกใส่ชุดเดรสสีขาวแขนยาว แม้ว่าด้านหน้าจะปิดยันคอ แต่ว่าด้านหลังเว้าลึกแรงมาก แถมยังทำทรงผมเปิดหน้าม้าหมื่นล้าน ให้คนฮือฮาทั้งงานด้วย ลุคนี้บอกเลยว่าสวยฉ่ำสุดๆ งานนี้บอกเลยว่าลิซ่าBLACKPINK พาติดแฮชแท็ก ลิซ่า x Bvlgari พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วเรียบร้อย